ธรรมที่มีประการตรงกันข้ามเป็นปัจจัยแก่นามแก่นามที่เป็น อกุศล ข้อแรกคืออะไร ไปอยู่ในที่ที่ไม่ดีนะนะไปอยู่ในประเทศที่ไม่สมควรอยู่ในภาวะสงครามและใครเจริญกุศลได้เก่งมากนะ ประเทศที่มีสงครามเนี่ยนะรบกันหันแหลกไปหมดเนี่ย ยากนะ แค่เด็กๆมันทะเลาะกันนี่พ่อแม่กับกุศลไม่ค่อยเจริญแล้ว ทีนี้ต่อไปการคบอสัตบุรุษ คบอสัตบุรุษอสัตบุรุษเป็นยังไง คนที่มากไปด้วยอาการล่วงอกุศลกรรมบทสิบนั่นแหละเรียกว่าอสัตบุรุษแล้วเกี่ยวข้องไม่ธรรมดาต้องไปนั่งฟังอสัตบุรุษพูดให้ฟังอสัตบุรุษเนี่ยนะเจ้าจะชมปาณาติบาต ชื่นชมอทินนาทานชื่นชมกาเมสุมิจฉาจารชื่นชมมุสาวาทชื่นชมปิสุนาวาจาชื่นชมสัมผัปปลาปะชื่นชมพุทธวาจาชื่นชมอภิชฌาชื่นชมพยาบาทและชื่นชมต่อ มิจฉาทิฏฐิเนี่ยนะชื่นชมต่อมิจฉาทิฏฐิเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ไปฟังถ้อยคำเหล่านั้นอโยนิโสอโยนิโสมนสิการก็จะคล่องเราก็จะซ่องเสพสิ่งเหล่านั้น เมื่อชำนาญในสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นมากขึ้นเราก็พร้อมที่จะเจริญอกุศลนั้นๆได้ทันที สมมติถ้าใครจะทำปาณาติบาตสักหนึ่งครั้งเนี่ยนะถ้าสาวหาปัจจัยแล้วจะได้ครบสูตรเลย นะ ว่าทำไมเราจึงฆ่าสัตว์ในตอนต้น ในตอนแรกที่เราฆ่านะ ทำไมจึงฆ่ามา เพราะเราได้ฟังได้เห็นพฤติกรรมที่เกี่ยวกับการฆ่าเราได้รับการแนะให้ให้ฆ่าหรือได้เห็นเขาฆ่าเราจึงเจริญรอยตามเขา นะตอนแรกก็เป็นสสังขาริกก่อนใช่ไหมตอนหลังอสังขาริกเองเลย นะเขาชี้ครั้งเดียวพอแล้วที่เหลือเป็นเองไม่ยาก อันนั้นคือปัจจัยของอกุศลธรรมทั้งหลายเกือบทุกเรื่องเป็นอย่างนี้หมดเลยอกุศลใดที่เราล่วงล่วงไปเนี่ยก็เกิดจาก ไม่ได้อยู่ในปฏิรูปประเทศเพราะไปคบอสัตบุรุษแล้วก็ฟังอสัตธรรมคือฟังสิ่งที่ไม่ใช่สัตธรรม ฟังสิ่งที่ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยต้องไป เจริญอกุศล การรู้ปัจจัยแห่งอกุศลนี่สำคัญมากใน ในอะไรนะในนิวรณ์บัพพะนี่แสดงไว้ชัดเจนเลย นะแสดงเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยของ อกุศล ฉะนั้นคนที่จะรู้อกุศลจะต้องรู้ กฎเกณฑ์ปัจจัยของอกุศลเป็นอย่างดี เช่นอะไร เมื่อกามฉันทานิวรณ์มีอยู่ณภายในก็รู้ชัดว่ากามฉันทานิวรณ์มีอยู่ณภายในเมื่อกามฉันทานิวรณ์ไม่มีอยู่ณภายในก็รู้ชัดว่ากามฉันทานิวรณ์ไม่มีอยู่ณภายในกามฉันทานิวรณ์ที่ยังไม่เกิด จะเกิดด้วยประการใดรู้ชัดประการนั้นด้วยกามฉันทานิวรณ์ที่ละได้แล้วจะไม่เกิดต่อไปด้วยประการใดก็รู้ชัดประการนั้นด้วยกามฉันทานิวรณ์ที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปด้วยประการใด ก็รู้ชัดประการนั้นด้วย มันก็ถือว่าเป็นผู้ที่รอบรู้ในปัจจัยของอกุศลเป็นอย่างดีเนี่ยนะรอบรู้ปัจจัยของอกุศลเป็นอย่างดี รอบรู้ปัจจัยของพยาบาทนิวรณ์รอบรู้ปัจจัยของถีนมิทธนิวรณ์รอบรู้ปัจจัยของ อุทธัจจกุกุจจานิวรณ์รอบรู้ปัจจัยของวิจิกิจฉานิวรณ์ ว่านิวรณ์เหล่านี้ที่ยังไม่เกิดจะเกิดด้วยประการใดก็รู้ชัดประการนั้นด้วยที่เกิดขึ้นแล้วจะบริบูรณ์ ไม่ต้องให้มันบริบูรณ์นะเพราะว่า นิวรณ์บริบูรณ์นี่ถ้าอะไรบริบูรณ์รู้ไหม วัตตะบริบูรณ์เนี่ยนะแต่หมายความว่าถ้ารู้นิวรณ์อย่างนี้แล้วจะละมันได้ยังไงก็รู้ชัด ประการนั้นด้วยเนี่ยนะรู้ชัดประการนั้นด้วย แล้วก็ละได้เด็ดขาดที่ไหนเมื่อไรอย่างไร ต้องรอบรู้อย่างเพียงพอ เพราะฉะนั้น สัมมาทิฏฐินี้ท่านจึงบอกว่าปัญญาเหมือนดัง ศาสตราเพราะคว้าเพราะคว้าน คว้าน ตัณหาคว้านบาปคว้านอกุศล เป็นดังศาสตราของหมอที่ตัดเอาบาปอกุศลเนี่ยชำแหละบาปชำแหละอกุศลนั้นออกไป อันการรอบรู้ปัจจัยสิ่งเหล่านี้สำคัญมากรอบรู้ปัจจัยแห่งอกุศล แต่ก็ยังเลื่อมใสอีกบัพพะหนึ่งคือ อายตนะบัพพะเนี่ยนะอายตนะบัพพะนั้นก็ถือเป็นบัพพะที่ ที่เห็นชัดในลักษณะของผู้ปฏิบัติธรรม ที่จะ ละสิ่งที่ควรละเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ยนะ อะไรเพิ่งทราบอะไรนะ ย่อมรู้ชัดจักษุ ย่อมรู้ชัดรูปย่อมรู้ชัดสังโยชน์สิบประการที่อาศัยจักษุและรูป ว่าลืมตาปั๊บสังโยชน์สิบมันเกิดได้ยังไงนะ สังโยชน์ที่ยังไม่เกิดจะเกิดด้วยประการใดรู้ชัดประการนั้นด้วยสังโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้วจะละด้วยประการใดรู้ชัดประการนั้นด้วยสังโยชน์ที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยประการใดก็ รู้ชัดประการนั้นด้วยเพราะฉะนั้นคนที่รอบรู้ลักษณะนี้เรียกว่ารอบรู้ปัจจัยของนามธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศลนามธรรมทั้งหลายที่เป็นนิวรณ์นามธรรมทั้งหลายที่เป็น สังโยชน์นามธรรมทั้งหลายที่เป็นอนุสัย อันนะปัจจัยแห่งอนุสัยคืออะไร สุขเวทนาถือว่าเป็นปัจจัยอย่างดีของ กามราคานุสัยภวราคานุสัยและ มานานุสัย ทุกขเวทนานี้เป็น เป็นปัจจัยแก่อนุสัยอะไร ปฏิฆานุสัย อวิชชานุสัยวิจิกิจฉานุสัยทิฏฐานุสัย อุเบกขาเวทนาก็ นะเป็นอาหารของอะไรอนุสัยบ้าง อ่านะทั้งภวะราคานุสัย มานานุสัย ทิฏฐานุสัยวิจิกิจฉานุสัย ได้ตั้งหลายตัวนะอุเบกขาเวทนาเนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งอนุสัยอีกหลายชนิดมากแต่ทั่วๆไปเปรียบง่ายๆว่าสุขเวทนาเมื่อเกิดก็ กามราคานุสัยก็นอนเนื่องปฏิฆาทุกขเวทนาก็อะไร ปฏิฆานุสัยก็นอนเนื่องถ้าโมหะเกิดขึ้น อวิชชานุสัยก็นอนเนื่องเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยจะต้องรอบรู้ปัจจัยของพวกอนุสัยรอบรู้ปัจจัยของนิวรณ์รอบรู้ปัจจัยของสังโยชน์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าชี้แจงไว้ตามสถานที่ต่างๆตาม นัยยะต่างๆเนี่ยนะแล้วก็ต้องทำความเข้าใจให้เพียงพอ ถ้าเข้าใจไม่พอแล้วได้ดีนะหลายคนได้ดีน่าจะได้ดีไปนานแล้วเนาะ เพราะปกติก็ไม่ค่อยจะเข้าใจอยู่แล้ว นะแต่ถ้าลองเข้าใจดูซิดียังไงบ้างเนี่ยนะแค่ว่า น่าศึกษาในสิ่งที่มันตรงกันข้ามดูนะ เขาบอกว่าถ้าโกรธแล้วจะได้สักมรรคสองมรรคนี่คงได้กันหลายมรรคแล้วนะ ถ้าโลภกันแล้วได้สักมรรคสองมรรคก็ได้หลายมรรคไปแล้วแต่นี้ไม่ใช่ จะต้องมาเจริญกุศลธรรมทั้งหลายทีนี้เจริญกุศลต้องรู้ปัจจัยของกุศลถ้าจะละอกุศลต้องรู้ปัจจัยของอกุศลแล้วละที่ปัจจัยตัดที่ปัจจัย เหมือนคนที่จะดับไฟเนี่ยนะเขาดับที่ไหนเขาดับที่ต้นเหตุหรือเขาดับที่ตัวไฟเลย นะผู้ฉลาดจริงๆเขาจะเริ่มดับที่ตัวเหตุเริ่มตัดเหตุตัดเหตุตัดเหตุไฟทั้งหลายก็จะดับนะนะไฟทั้งหลายก็จะดับแต่ถ้าโอ้ยให้มันโกรธก่อนแล้วค่อยดับความโกรธดับต่อหน้าต่อตาดับง่ายไหม นะที่มันดับได้เพราะฟืนหมดหรอกช่วงนั้นนะ <laughs> ฟืนมันหมดพอดีเลยนะก็เลยเหนือนโอ้ยนึกว่าเจ๋งดับได้ที่ไหนได้ไม่ใช่หรอกฟืนมันดับพอดีนะหมดฟืนก็เลยมันดับได้เพราะฉะนั้นผู้ที่เขารอบรู้เรื่อง อกุศลเนี่ยเขาสามารถสมาทาน น้อมไปพิจารณาเพื่อตัดเหตุตัดปัจจัยแห่งอกุศลโดยประการต่างๆนั้นปัจจัยอกุศลหลักๆนะคืออยู่ในประเทศที่ไม่สมควรไปคบอสัตบุรุษไปฟังอสัตธรรมแล้วภายในก็อโยนิโสมนสิการเกิดขึ้นอกุศลนั้นๆก็จะเกิดขึ้นตรวจดูเหอะนี่คือปัจจัยกว้างๆปัจจัยใหญ่ๆของบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย ทีนี้ปัจจัย ของวิบากล่ะ กรรมเป็นปัจจัยวิบากของเอ่อเป็นปัจจัยแก่นามธรรมที่เป็น วิบาก กรรมนะเป็นปัจจัยแก่นามธรรมที่เป็นวิบาก กรรมอย่างเดียวเนี่ยนะให้ผลได้ไหม ไม่ได้จักขูวิญญาณนี้เป็นจิตชาติอะไร ชาติวิบาก วิบากคือจักขูวิญญาณเนี่ยนะเกิดขึ้นได้เพราะกรรมก็จริงแต่จะต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่น คืออะไรวัตถุทวาร วัตถุทวารอารมณ์อาวัชนะ และได้ปกตูปนิสยะ ได้ปัจจัยตั้งหลายอย่างกรรมจึงให้ผล นะได้ปัจจัยหลายอย่างกรรมจึงให้ผลได้ ปัจจัยของโสตวิญญาณก็เหมือนกันนะจะต้องมีหูมีเสียงมีอาวัชนะมีอากาศเนี่ยนะมีช่องเนี่ย กรรมในอดีตจึงให้ผลเป็นโสตวิญญาณได้ มีจมูกมี กลิ่น มีอาวัชนะแล้วก็มีอะไรมีลม มีลมพัดเนี่ยนะกรรมในอดีตจึงให้ผลเป็น ฆานวิญญาณได้ นะมีลิ้นมีรสมีอาวัชนะมีน้ำลายมีอาโปธาตุเนี่ยนะ กรรมในอดีตจึงให้ผลเป็น ชิวหาวิญญาณได้ กายล่ะ ต้องอามีกายมีโพธพะมีอาวัชนะมีปฐวี มีปฐวีธาตุเป็นหลักเนี่ยนะแล้วก็กรรมในอดีตจึงให้ผลเป็น กายวิญญาณได้เพราะ ทวิปัญจะเนี่ยเป็นชาติวิบากก็จริงแต่อาศัยปัจจัยอีกตั้งหลายตัว คนเขาทั้งหลายก็รอว่าเมื่อไหร่นะกรรมจะให้ผลจะได้เห็นสีดีๆสักที ใช่ไหมจริงๆแล้วสีเกิดจากสมุฏฐานสี่คือถ้าไล่ไปดีๆนะตาเนี่ยมีสี่สมุฏฐานใช่ไหมตัวจักสสัมภาระจักสุสีที่เห็นทั้งหลายเกิดมีกี่สมุฏฐาน สี่สมุฏฐานแล้วแสงสว่างและปัจจัยของเขาก็ต้องอุตุเช่นไฟฟ้าเป็นต้นก็เรื่องเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลย แล้วอาวัชนะล่ะ ก็อีกเรื่องหนึ่งเลย แล้วกรรมในอดีตจึงมาให้ผลได้มันแสดงว่าการที่จะเชิญให้กรรมให้ผลเนี่ยโอ้ต้องเตรียมสถานที่ใหญ่โตเหมือนกันใช่ไหมก็บอกว่ากรรมเหมือนพระราชาถ้าจะให้พระองค์เสด็จนะ เราต้องเตรียมการใหญ่โต ต้องเตรียมการใหญ่มาก ทีนี้ถ้าเป็น อีกตัวหนึ่งที่ลืมไม่ได้เนี่ยนะ กาละคติอุปธิและปโยคะถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อ วิบาก กรรมทำไม่แล้วก็จริงแต่ถ้ากาละวิบัติกรรมก็ให้ผลไม่ได้ คติวิบัติกรรมก็อันนี้หมายถึงกุศลกรรมนะ กุศลกรรมทำไว้แล้วล่ะแต่มาเกิดในคติที่วิบัติ กรรมก็ให้ผลไม่ได้ เกิดมามีอุปธิวิบัติ กรรมก็ให้ผลไม่ได้เกิดมามีประโยคะวิบัติกรรมก็ให้ผลไม่ได้ เกิดมามีอะไรวิบัติอีก กาลคติอุปธิปโยคะ กาลคติอุปธิปโยคะเนี่ยนะถ้าเจอวิบัติสี่ประการเข้าไปนะบุญให้ผลไม่ได้ บาปที่ทำไว้แล้วนะเจอประโยคะสมบัติก็ให้ผลไม่ได้ จะต้องได้รับประโยคะที่วิบัติคติวิบัติอุปธิวิบัติกาลวิบัติอกุศลจึงให้ผลได้เพราะฉะนั้นพวกนี้ วิบากทั้งหลายที่จะให้ผลเนี่ยนะต้องอาศัยกาลคติอุปธิและประโยคะ ต่างจากประเภทกรรมที่นำเกิดนะ กรรมที่นำเกิดนี้ก็ถ้าเลือกเกิดที่ดีๆหน่อยเนี่ยยากแต่ถ้าให้มันไหลไปในวัฏฏะมันจะเกิดเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะถ้าอย่างนี้ไม่ยาก เนี่ยนะหลงหลงลืมลืมปั๊มปั๊มเพ้อเพ้อมันก็พาเกิดได้หมดอะอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยห่วงอะนะแต่ถ้าจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์เป็นต้นเนี่ยแหมชวนะจิตก่อนตายนี่ต้อง ต้องเยี่ยมหน่อยนะถ้าไม่แต่งให้เยี่ยมเยี่ยมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ไม่ดีแล้วจะลำบาก ยังคิดถึงนะโอ้พวกสัตว์ในอบายถ้าจะไปเกิดในภพภูมิที่ดีมันจะไปได้ยังไงเนาะเกิดมานะปะไม่ใช่ปฏิรูปประเทศเลยใช่ไหมพวกเดรัจฉานที่อยู่ของเดรัจฉานนะ ปฏิรูปประเทศก็ไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นถือว่าอะไรอะไรวิบัติ คติวิบัติก่อนเป็นอันดับแรกใช่ไหม เพราะที่อยู่ของเดรัจฉานทั้งหลายเนี่ยนะจะได้คล้ายๆอยู่สบายแบบหมาคุณชินมีไม่กี่ตัวนะ แต่ว่าแต่คติวิบัติสักอย่างเดียวนี่จบเลยนะคุณชินเนาะฟังธรรมก็ไม่ได้เปิดธรรมะให้ฟังก็ไม่รู้เรื่องนะเพราะอะไรเพราะคติวิบัติ พอคติวิบัติอะไรวิบัติต่อ อุปธิก็ วิบัติเนี่ยนะ อุปธิวิบัติแล้วประโยคะฝึกซ้อมอะไรก็ไม่เป็นเรียนอะไรก็ไม่ได้ นะแล้วก็อะไรวิบัติอีกกาละ กาละเนี่ยที่วิบัติมากก็คือกาละสมัยที่เกิดในเดรัจฉานนี่ถือว่าเป็นกาละวิบัติอย่างมากเลยนะไม่ใช่ขณะไม่ใช่สมัยที่จะประพฤติพรหมจรรย์ผิดการอย่างยิ่งเลยถ้าเกิดเป็นสัตว์ในอบาย วันก่อนเนี่ยนะไปที่ไหว้พระเกี้ยวแก้วที่พุทธมณฑลมานึกถึงกันนะแล้วก็พกอาหารปลาไปเก้ากระสอบ ก็เลยวันนั้นก็ไปโปรยโปรยโปรยโอ้ยปลาดุกขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะ ก็นึกในใจนะไอ้ปลาดุกเหล่านั้นก็อยู่ข้างๆหอพระไตรปิฎกนั่นแหละ มันเคยขึ้นมาอ่านพระไตรปิฎกบ้างไหมไม่มี มันก็อยู่ใกล้ๆพระเขี้ยวแก้วเขาก็อัญเชิญมาอยู่ใกล้ๆนะก็ไม่ไหว้พระไตรปิฎกเออก็ไม่ไหว้พระเขี้ยวแก้วเอกสรุปว่าโอ้วิบัติมากเลยนะ นะตกไปในบ่อทีเดียวนี่จบหมดเลยนะใครจะทำบุญพระพุทธเจ้าเกิดมาอีกกี่ยี่สิบแปดพระองค์ก็ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าหากว่าไปต้อมแต้มต้อมแต้มเล่นอยู่ตรงนั้นนะเมื่อไรเนาะจะได้อาหาร นะถ้าตัวโตหน่อยเตรียมสูบเอาเลยนะถ้าใครเทอาหารปั๊บมันดูดเลยนะตัวใหญ่ๆเนี่ยมันถ้าไปเกิดณที่นั้นแล้วแหมมันน่าหนักใจมากเลยนะ บรรดากรรมที่จะให้ วิบากเกิดในเดรัจฉานภูมินี่คืออะไร อย่าลืมพุทธพจน์นะว่าคติสองของมิจฉาทิฏฐิคือนรกกับ เดรัจฉานมันเวลาเห็นเดรัจฉานเมื่อไหร่สาวไปหาว่านี่เป็นผลของ มิจฉาทิฏฐิ ทีนี้ถ้ามีผู้ถามเราว่า แล้วคุณแน่ใจได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นสัมมาทิฏฐิเพราะทุกคนไม่อยากไปอบายใช่ไหม ทุกคนไม่อยากไปเกิดเป็นปลาแบบนั้นหรอกเพราะกลิ่นก็คาวคาวขึ้นมากๆคาวมากเลยนะ แต่พอไปเจอเครื่องเทศเข้าก็เลยหอม ให้มีเครื่องเทศนี่คาวมากนะเจอเครื่องเทศเจอความร้อนเจอ อะไรนะเจอพวกใบอะไรทั้งหลายแหละเทเทเข้าไปกลายเป็นหอมกรุ่นอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าสรุปว่า ถ้าไปเกิดณที่นั้นๆเนี่ยนะกรรมที่นำเกิดก็คือกลุ่ม อ่ะนะ มิจฉาทิฏฐิเป็นต้นถ้าเห็นอบายปั๊บสาวไปหาเลยต้นเหตุคือมิจฉาทิฏฐิทีนี้ทวนว่า เราเอาอะไรเป็นเครื่องวัดว่าฉันเนี่ยคือผู้มีสัมมาทิฏฐิ เอาอะไรเป็นเครื่องตรวจสอบ คุณลาวันบอกให้เอากรรมสกตา นี่เราก็คงตอนนี้นะเรา เรานี่เป็นผู้ไม่รู้พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ตอนนี้ขอมอบไว้ความวางใจให้แก่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามีโทษฉันว่ามีโทษสิ่งใดพระพุทธเจ้าบอกว่ามีคุณฉันว่ามีคุณ นะก็คือถ้าเรามีความเห็นแนวเดียวกันกับพระพุทธเจ้าแล้วยังเป็นมิจฉาทิฏฐินะแสดงว่าเรานี่กรรมหนักหนาสาหัสมาเหมือนกันนะไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะอดีตนี่คงทำอะไรวิจิตรพิสดารลึกๆอะไรมากมายเลยแหละเพราะตอนนี้เราก็ถือว่าถ้าเรายังมีความเห็นแนวเดียวกันกับพระพุทธเจ้าอยู่เราก็เป็นสัมมาทิฏฐิถ้ามีความเห็นของเราคลาดเคลื่อนจากความเห็นของพระพุทธเจ้าเราก็ชื่อว่าเป็น มิจฉาทิฏฐิ นี้เราดูได้ยังไงว่าเรารู้ได้ยังไงเราก็เอาพระสูตรทั้งหลายมา ตรวจสอบดูว่าความเห็นของเราขัดกับสูตรใดบ้าง อันนั้นเนี่ยนะอันนี้คือคือไม้บรรทัดเครื่องวัดนะ เรามีทิฏฐิขัดกับสูตรใดบ้าง แล้วความเห็นของเราสอดคล้องกับสูตรใดบ้างหามายืนยัน นะเหมือนกับข้อปฏิบัติที่เรากำลังเจริญกันอยู่ ที่เราปฏิบัติผิดเราปฏิบัติถูกเนี่ยนะ เรานับถือพระธรรมว่าเป็นสรณะอยู่แล้วใช่ไหมธัมมังสรณังคัจฉามิก็คือปริยัติเอาปริยัติมาตรวจดู เข้ากับปริยัติสูตรไหน แล้วขัดกับปริยัติที่ใด เอาเข้าอย่างเดียวไม่ได้นะต้องเอาดูเอาที่ขัดด้วยนะว่าขัดหรือไม่ทำไมจึงขัด เหมือนเหมือนในความคิดของเรา หรือว่าเหมือนตามพยัญชนะอันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีๆแต่ที่แน่ๆรับผิดชอบด้วยตัวข้าพเจ้าเองทุกคนนะข้าพเจ้าทุกคนนะ ข้าพเจ้าทุกคนรับผิดชอบเองอย่างเงี้ยนะ ก็ก็เป็นอย่างนั้นเพราะตอนนี้เนี่ยนะเราจึง มอบความไว้วางใจทั้งมวลเหล่านี้ให้แก่ พระพุทธเจ้าพุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ยนะธัมมังสรณังคัจฉามิสิ่งที่พระองค์ตรัสมาเนี่ยข้าพเจ้าตอนนี้ยังไม่ค่อยจะเห็นตามแต่พยายามจะเห็นตาม พยายามนะต้องว่าพยายามเลยนะ ทำไมอ่ะเพราะพระพุทธเจ้าว่าอสุภะเราก็ยังว่าสวยอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมเราต้องพยายามเห็นตามนะพระพุทธเจ้าบอกอนิจจังเราก็บอกโอ้ใช้งานได้อีกนานอย่างเงี้ยนะ ก็ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอนัตตาโอ้ยดูแลได้คุมได้อย่างเงี้ยนะ มันก็หลายๆเรื่องก็ยังมีความเห็นที่เหมือนขัดแย้งบ้าง เวลาอกุศลเกิดเพราะอโยนิโสมนสิการเกิดแต่ว่ารวมๆพยายามจะเห็นตามสมาทานขอที่รู้ตามเห็นตาม แล้วท่านอยากให้เรารู้อะไรล่ะพระพุทธเจ้าอยากให้เรารู้อะไร รู้อะไรว่าเป็นกุศลอะไรว่าเป็น อกุศลแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเป็นอกุศลล่ะ เพราะมีโทษให้ผลเป็นทุกข์ ท่านผู้รู้ตำหนิ ท่านผู้รู้ตำหนิเนี่ยนะอันนี้ลักษณะของอกุศลเพราะมันมีโทษเช่นราคะเนี่ยนะ มีโทษหรือไม่มีโทษโทษในปัจจุบันก็เห็นอยู่โทษในสัมปรายภพก็มีอยู่พระพุทธเจ้าไม่เคยชมเลยตัณหานี่ดีจริงๆมีแต่ว่าตัณหานั่นใดที่นำเกิดในภพใหม่ นะเท่านั้นแหละมีแต่ตำหนินะ พระองค์จึงบอกว่าถ้าชนะตัณหาอย่างเดียวนะชนะวัฏทุกข์ทั้งมวลได้ท่านตำหนิตัณหามากเพราะถือว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งความโศกความพิไรรำพันความทุกข์ทั้งมวลที่มีอยู่ล้วนแต่มีตัณหาเป็นปัจจัยเพราะเราก็สมาทานที่จะเห็นโทษของ ตัณหา โทสะก็มีโทษทั้งภพนี้มีโทษทั้งภพหน้าเนี่ยนะผู้รู้ทั้งหลายก็ตำหนิติเตียน ไม่มีประโยชน์โดยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นก็ต้องสมาทานประพฤติกุศลธรรมเพื่อจะกำจัด โทสะ โมหะทั้งหลายความไม่รู้ความมืดความบอดความหลงเป็นสิ่งที่มีโทษเป็นสิ่งที่ให้ผลเป็นความทุกข์มีวิบากที่ไม่น่าปรารถนาสัตว์ทั้งหลายผู้ลุ่มหลงแล้วเนี่ยนะที่เวียนว่ายไปในวัฏฏะเนี่ยตกทุกข์ได้ยากหาประมาณไม่ได้ก็ประพฤติกุศลธรรมทั้งหลายเพื่อกำจัดโมหะแล้วเอาอะไรเป็นเครื่องกำจัด โทสะล่ะ ศีลสิกขาที่เรากำลังศึกษากันอยู่ศีลเหล่านี้นี่แหละเป็นคุณเครื่องเพื่อกำจัด โทสะการสำรวมกายการสำรวมวาจาการสำรวมทั้งกายและวาจาการสำรวมอินทรีย์การพิจารณาปัจจัยสี่การแสวงหาปัจจัยสี่โดยคันลองแห่งธรรมะโดยคันลองแห่งกุศลธรรมทั้งหลายนี้เป็น คุณเครื่องเพื่อกำจัด โทสะ แล้วคุณเครื่องเพื่อกำจัดโลภะล่ะ สมถะทั้งหลายอสุภกรรมฐานทั้งหลายนะการเจริญกุศลธรรมเหล่านี้เป็นคุณเครื่องเพื่อกำจัดความโลภ แล้วความหลงความโง่ความเห็นผิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะ ก็สมาทานทิฏฐิวิสุทธิการเห็นตาม ตามเห็นพูดตามความเป็นจริงเห็นพูดคือขันธ์ห้าตามความเป็นจริง เห็นขันธ์ธาตุอายตนะตามความเป็นจริง อันนี้การสมาทานอย่างนี้นี่แหละเรียกว่ามีความเห็นที่ถูกต้องเห็นที่ถูกต้องแล้วเห็นเหล่านี้เห็นเพื่อจะข้ามความสงสัยข้ามความสงสัยในอดีตข้ามความสงสัยในอนาคตข้ามความสงสัยในปัจจุบันยิ่งทำยิ่งสงสัยรู้เลยผิดแน่นอน ยิ่งทำยิ่งไม่แน่ใจเอ๊ะมันดียังไงเนี่ยนะตอบก็ไม่ได้อธิบายก็ไม่ถูกเขาว่าดีอ่ะเขาว่า แล้วคุณเชื่อว่าดีจริงไหมล่ะก็เขาว่าดีก็แล้วกันนะนะเขาไม่หลอกเราหรอก <laughs> นั่นแหละถูกหลอกแล้วล่ะ มันก็ต้องมาทบทวนให้ดีๆนะว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำเนี่ยนะ เพราะว่าการตรวจสอบ ตามคำสอนไม่แม่นยำเพียงพอเนี่ยนะ ทางแห่งความลุ่มหลงง่ายทางแห่งความถูกน้อยนิดเนี่ยนะเพราะว่าถ้าเราไม่เอาคำสอนนำหน้าเป็นเครื่องดำเนินไปเรื่อยๆยากที่จะเป็น สัมมาทิฏฐิถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิเมื่อไหร่ก็อย่างว่าคติสองแล้วก็ไม่ใช่มีกล่าวไว้สูตรเดียวมีไว้หลายสูตรด้วยกันเช่น เช่นอะไร กุกุโรวาทสูตรเนี่ยนะกุกุโรวาทสูตรแล้วก็ในปฏิสัมภิทามรรคที่กล่าวถึงปัจจัยแห่งมิจฉาทิฏฐิเป็นต้นก็ยังมีกล่าวว่ามันมีโทษจริงๆเนี่ยนะพันถ้าหากว่า เราก็ต้องให้ความสำคัญเพราะทิฏฐินี่เป็นมรรคข้อที่หนึ่งในบรรดามรรคแปด มิจฉามรรคก็ขึ้นต้นด้วยมิจฉาทิฏฐิสัมมามรรคก็ขึ้นต้นด้วยสัมมาทิฏฐิสรุปว่าในโลกนี้สาระสำคัญที่สุดคือความเข้าใจ หรือความเห็นความรู้ความเห็นความเข้าใจสำคัญที่สุดในโลกยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจะพ้นโลกหรือจะเฝ้าโลกก็อยู่ที่ ความเห็นนะนะ พ้นโลกก็คือโลกุตระใช่ไหมเฝ้าโลกอ่ะ เฝ้าโลกก็อยู่ที่มิจฉาทิฏฐิมันตัวทิฏฐินี่สำคัญมากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยดูได้ยังไงว่าข้อประพฤติในที่สุดของมิจฉาทิฏฐิบุคคล มิจฉาทิฏฐิบุคคลทั้งหลาย ผลอย่างหยาบที่ออกมามิจฉาทิฏฐิน้อมไปเพื่อทำปาณาติบาต อันนี้นี่เครื่องวัดนะผลของมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิบุคคลน้อมไปเพื่อทำอทินนาทาน มิจฉาทิฏฐิบุคคลทั้งหลายน้อมไปเพื่อ กาเมสุมิจฉาจาร มิจฉาทิฏฐิบุคคลทั้งหลายน้อมไปเพื่อ มุสาวาทมิจฉาทิฏฐิบุคคลทั้งหลายน้อมไปเพื่อปิสุนาวาจามิจฉาทิฏฐิบุคคลทั้งหลายน้อมไปเพื่อเพื่อพุทธวาจาพูดคำหยาบมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายน้อมไปเพื่อเพ้อเจ้อน้อมไปเพื่ออภิ อภิชาน้อมไปเพื่อพยาบาทในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมมิจฉาทิฏฐิอย่างเต็มที่รู้ได้เลยว่านั่นเป็น มิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิบุคคลเกลียดการเจริญกุศล เกลียดการเจริญกุศลเป็นที่สุดเห็นการเจริญกุศลเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ นะเช่นเห็นว่าการสวดมนต์เป็นความเนิ่นช้าเสียเวลาอย่างเงี้ยนะอู้เขาจะรีบไปไหนเนาะเนี่ยนะ ยังคิดคิดยังคิดคิดในใจนะอู้สวดมนต์เสียเวลามากว่างั้น อ่ะแล้วคุณไม่สวดคุณจะไปทำอะไรก็รีบไปปฏิบัติธรรมอ้าวคุณสวดมนต์คุณไม่ได้สรรเสริญพระธรรมหรอกหรือ เอองงเหมือนกันว่า ไม่รู้จะเอาไงเนาะ โลกนี้ถ้าไม่รู้สักอย่างเดียวนี่หมดเลยนะจบเลยทุกเรื่องในโลกเนี่ยนะคนโง่เนี่ยนะเขาไม่สรรเสริญเลยแม้แต่เรื่องเดียวนะในโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวทิฏฐิเนี่ยจึงสำคัญเป็นตัวที่ปราบทั้งความโง่ปราบทั้ง มิจฉาทิฏฐิ นั้นคนที่มีสัมมาทิฏฐินั้นจึงปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์มันสรุปว่าความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสรุปว่าเราเข้าใจว่ามีศีลหรือไม่มีศีลดีอย่างเงี้ยนะ เข้าใจว่าปฏิบัติเพื่อกำจัดความโลภความโกรธความหลงดีหรือไม่ดีเข้าใจว่าการพิจารณาวิจัยนามรูปเป็นความดีหรือไม่ดีการวิจัยจนรู้เหตุรู้ปัจจัยของนามรูปเพื่อข้ามความสงสัยนี่ดีหรือไม่ดีวิจารณญาณอันนี้ต้องแม่นยำถ้าแม่นยำในลักษณะนี้จึงรู้ว่าอะไรควร รู้ยิ่งอะไรควรกำหนดรู้อะไรควรละ อะไรควรเจริญอะไรควรทำให้แจ้งถ้า แยกแยะจำแนกได้อย่างนี้ก็สามารถที่จะถือเอาสาระของชีวิตไปได้ชีวิตนี้ก็ไม่เป็นหมันไม่เป็นโมฆะ เป็นชีวิตที่ไม่ว่างเปล่า ไม่งั้นนะพอสมมติว่าชาตินี้ก็ไม่ได้บรรลุอีกอะไรก็ไม่ได้ไปสักเรื่องนะพอพระพุทธเจ้าองค์ใหม่มาบอกอุ้ยสมัยพระพุทธเจ้าสมณะโคดมพวกเราไปทำอะไรกันอยู่เนี่ยนะ
สำหรับวันนี้ก็คงใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้นะด้วยกุศลธรรมที่เราตั้งใจฟังด้วยดีก็ขอให้เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา ขอให้เจริญงอกงามในพระศาสนาของพระศาสดาได้รับประโยชน์โลกนี้ได้รับประโยชน์โลกหน้าให้ได้เข้าถึงประโยชน์สูงสุดคือบรรลุมรรคผลนิพพานทั่วหน้ากันขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความสมบูรณ์ภูมิพ้นเจริญงอกงามในชีวิตหน้าที่การงานประสบแต่ความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านตลอดไปเนี่ยนะขออนุโมทนาด้วย